อาหารเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ ซึ่งในแต่ละวันเราจำเป็นต้องได้รับสารอาหารเข้าไปหล่อเลี้ยงร่างกาย และท้องทุ่งสีเขียวที่เราเห็นอยู่นี้ อีกไม่นานมันจะกลายเป็นอาหารของเราค่ะ สวัสดีค่ะ กบจ๋าค่ะ วันนี้จ๋าได้มีโอกาสมาสูดอากาศบริสุทธิ์ท่ามกลางทุ่งนา และยิ่งจ๋ามองไปรอบๆนะคะยิ่งทำให้เห็นความเขียวขจีของต้นข้าวยิ่งทำให้จ๋ารู้สึกสดชื่น และอดที่จะภาคภูมิใจแทนชาวนาไทยไม่ได้เลยค่ะ ที่ทำให้จ๋าและคนไทยทุกคนได้มีข้าวรับประทานกันจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
เห็นฉันเห็นว่ามันกว้างใหญ่ ทำยังไงฉันจึงจะ
ข้าวเป็นอาหารจานหลักของคนไทยและเป็นอาหารหลักของพลเมืองกว่าอีกครึ่งหนึ่งของโลก
รู้ ใครก็พูดกันฉันก็ฟังอยู่ไม่คิดแค่เฝ้าดูต้องรู้มันเป็นเช่น
เนื่องจากข้าวเป็นธัญพืชที่ให้พลังงานและสารอาหารอันเป็นประโยชน์แก่ร่างกาย มากกว่าพืชที่ให้พลังงานชนิดอื่นๆ และไม่มีข้อจำกัดในการบริโภค ซึ่งกว่าจะได้ข้าวมาแต่ละเม็ดนั้น
ฉันเห็นท้องฟ้าที่มันกว้างใหญ่
ต้องผ่านกระบวนการต่างๆหลายขั้นตอน
ไกลออกไปฉันยังอยากรู้
ซึ่งปัจจุบันได้มีการนำเครื่องจักรกลมาใช้ควบคู่กับแรงงานคน
มีแค่เมฆหมอกหรือไม่ใช่คำตอบ
เพื่อความสะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ
ออกไปนอกกรอบ ไปให้สุดขอบฟ้าไกล
เมล็ดพันธุ์ข้าวที่นำมาปลูกนั้นมีส่วนสำคัญมากที่จะทำให้เราได้รับประทานข้าวที่แสนอร่อย แต่ประเทศไทยมีพันธุ์ข้าวพื้นเมืองที่มีคุณภาพดีที่สุดในโลกอยู่แล้ว นั่นคือข้าวขาวดอกมะลิ 105 ซึ่งมีเมล็ดเรียวยาว สวย นุ่มขาว และมีกลิ่นหอมคล้ายใบเตย จึงเป็นที่นิยมสำหรับผู้บริโภคทั่วโลกค่ะ แต่ข้อจำกัดของข้าวขาวดอกมะลิ 105 คือ เป็นข้าวนาปี ปลูกได้เพียงปีละ1ครั้งเท่านั้น เพราะมีความไวแสง ในช่วงวันที่มีกลางคืน ยาวนานกว่ากลางวัน นั่นคือในช่วงฤดูหนาว ส่งผลให้ผลผลิตข้าวชนิดนี้ ไม่เพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภค ดังนั้น กรมการข้าวกระทรวงพาณิชย์ จึงได้ทำการวิจัยปรับปรุงพันธุ์ข้าว จนประสบความสำเร็จโดยการนำข้าวขาวดอกมะลิ 105 มาอาบรังสีแกมมา ซึ่งจะทำให้เมล็ดข้าวนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางพันธุกรรม แล้วทำการคัดเลือกจนได้พันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพที่ดีขึ้น 2 พันธุ์คือ ข้าวกข15 เป็นข้าวเจ้าที่มีคุณภาพดีเหมือนกับข้าวขาวดอกมะลิ 105 ทนโรคทนแล้งได้ดี เก็บเกี่ยวได้เร็วขึ้น และยังสามารถปลูกได้ตลอดทั้งปี และอีกพันธุ์คือ ข้าวกข6เป็นข้าวเหนียวที่ทนโรคทนแล้งได้ดี เหนียวนุ่ม มีกลิ่นหอม และยังให้ผลผลิตสูงขึ้นด้วยค่ะ ข้าวนอกจากจะทำให้เราอิ่มท้องแล้ว ข้าวยังให้พลังงานและสารอาหารต่างๆมากมาย สารอาหารที่ได้จากข้าวนั้นมีแป้งเป็นหลัก โดยมีคาร์โบไฮเดรตสูงถึง 70% โปรตีน 8% และที่เหลือจะเป็นวิตามิน B1 B2 และธาตุจำพวกเหล็ก แคลเซียม ฟอสฟอรัส โซเดียม แมกนีเซียม สังกะสี ทองแดง และใยอาหาร ปัจจุบันไทยเป็นผู้ส่งออกข้าวมากที่สุดอันดับหนึ่งของโลก ราว 8.5 ล้านตันเลยทีเดียวค่ะ ในขณะที่ไทยก็ไม่ได้เป็นผู้ผลิตข้าวมากที่สุดในโลก ทั้งนี้อาจเนื่องมาจากการที่ไทยมีข้าวที่คุณภาพดี มีกระบวนการตรวจสอบคุณภาพก่อนส่งออกอย่างละเอียด เพื่อให้มั่นใจในคุณภาพของข้าวไทย ที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการหล่อเลี้ยงชีวิตประชากรโลก และทั้งหมดนี้ส่วนหนึ่งก็มาจากหยาดเหงื่อและสองมือของชาวนานั่นเองค่ะ ลองคิดดูนะคะว่าข้าวไทยมีประโยชน์และคุณภาพมากขนาดนี้ ลองลดการบริโภคอาหารแบบต่างชาติ แล้วหันมามองคุณค่าของข้าวไทย แล้วคุณจะภาคภูมิใจกับความเป็นข้าวไทย ก้าวอย่างไทยไปกับโลกค่ะ
เห็นฉันเห็นว่ามันกว้างใหญ่